สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับออมนะคะ ที่บริษัทพอโต้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มารีวิวนะคะ รถเก๋งแบรนด์หลักให้ลูกค้านะคะ ให้รับชมอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Honda City นะคะ 1.0 RS Turbo นะคะ ได้ตัวท็อปสุดเลย ได้รถปี 2020 นะคะ กับราคาตั้งขายนะคะ เพียงแค่ 479,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้านะคะเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 8,400 บาทตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ ก่อนเราจะไปรับชมคลิปเต็มกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปต่อๆไปอีกนะคะ มาเริ่มกันเลยว่ารายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ลูกค้า ในส่วนของตัวกระจังหน้าของเขานะคะ จะได้เป็นสีดำ Piano Black นะคะ มาพร้อมกับโลโก้ RS สีแดงนะ ช่องรับลมนะคะ ได้เป็นรังผึ้งสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะคันนี้จะได้ไฟหน้าเป็นแบบ Full LED เรียบร้อยแล้วนะคะ มีไฟหรี่ไฟเลี้ยว ไฟ Daytime Running Light มาให้อยู่ในโคมเดียวกันเลยนะคะ ในส่วนของตัวล้อนะคะคันนี้นะจะได้เป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ อัลลอย two-tone ปัดเงาแบบนี้นะ ขนาดยาง 16 นิ้วนะคะ ดอกยางนะคะ ลูกค้ายังหนาๆแบบนี้เลยนะ ใช้งานได้อีกยาวๆ ในส่วนของตัวด้านในนะคะ โครงสร้างนะคลิปด้านในไม่มีหลุดไม่มีหายไปไหนเลยลูกค้าดู รับประกันเลยว่าโครงสร้างเดิมๆเนาะแล้วก็ก่อนส่งมอบเรามีบริการล้างขัดให้หมดทุกอย่างนะคะลูกค้ากระจกมองข้างนะคะพับและปรับไฟฟ้านะ ได้เป็นกระจกสีดำสวยๆมีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วในตัวนะคะ ในส่วนของตัวฟิล์มนะคะคิ้วกันสาดนะ เราติดตั้งมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วทั้ง 4 บานเลย แล้วด้านในนะคะได้เป็นโทนสีดำล้วนแบบนี้นะ ภายในดำนะคะ ดูแลรักษาง่ายสุดๆไปเลยนะ เบาะหนังกึ่งเบาะผ้าแบบนี้นะคะ ระบายความร้อนได้ดีมากๆนะคะ เดินด้ายตะเข็บสีแดงสวยๆแบบนี้นะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลยค่ะลูกค้า ในส่วนของตัวคอนโซลหน้านะคะ ไม่มีรอยแตกนะคะ หรือว่าขีดข่วนเลย แล้วก็ดูโครงสร้างรถนะคะ เดิมๆเลย หัวน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอนนะคะ รอยแต้มสีเดิมๆจากโรงงานนะคะ ยังอยู่ครบเลยค่ะลูกค้าดูหัวน็อตนะ สวยๆแบบนี้เลย แล้วมาดูโครงสร้างรถกันนิดนึงนะคะนี่ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆโรงงานแบบนี้นะ เรียงกันสวยๆเลย เรียงกันสวยๆแบบนี้นะคะ กระจกแท้เดิมทุกบานนะคะของ Honda นะนี่แผงประตูนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะนี่ ด้านหลังนะคะเป็น เบาะหนังกึ่งเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะคะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ พื้นที่ด้านหลังของเขาค่อนข้างกว้างนะ นั่งสะดวกสบายไม่แออัดแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวหัวน็อตนะคะ เดิมๆเลย ไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอนนะคะ แล้วโครงสร้างรถนะคะ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆโรงงานเลยนะ รับประกันเลยว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกัดสีตีลังกากอไมล์มาแน่นอน บอดี้ตัวรถนะคะเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดแบบนี้เลยนะคะ แล้วได้สีขาวมุกตัวท็อปสุดเลย ไฟท้ายนะคะจะได้เป็นแบบ LED นะคะ สวยๆเลยมีไฟทับทิมคู่หลังมาให้นะคะ กล้องหลังติดตัวรถมีมาให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ สปอยเลอร์หลัง พร้อมกับเสาอากาศแบบครีบฉลามนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันต่อนี่ ห้องเก็บสัมภาระนะคะ พื้นที่ด้านหลังของเขาค่อนข้างกว้างนะ เก็บของได้เยอะมากๆเลยนะคะ ลูกค้านี่ เก็บสัมภาระได้เยอะจริงๆนะคันนี้นะ ยางอะไหล่นะคะ แม่แรงเรามีให้นะคะ ลูกค้ารอยซีลทางมะพร้าวเดิมๆโรงงานนะนี่ โครงสร้างเดิมนะคะ ลูกค้าหัวน็อตทุกตัวนะ ไม่มีแกะไม่มีไขแน่นอนนะคะ รถหน่วยงานประวัติศูนย์นะ เข้าศูนย์ตรงทุกระยะเลยนะคะ แล้วก็บอดี้ตัวรถนะคะเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดแบบนี้เลยนะนี่สีขาวมุกสวยมากๆนะคะพี่ๆแล้วยังได้ตัวท็อปอีกด้วยนะ แล้วในส่วนของห้องผู้โดยสารฝั่งนี้นะคะนี่ เบาะหนังนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดเลยลูกค้าพื้นที่ด้านหลังค่อนข้างกว้างนะ มีถาดรองเท้าไปให้แบบนี้นะคะ ด้านล่างก็จะมีรูชาร์จแบตให้นะคะ ที่วางแก้วน้ำแบบนี้เลย ในส่วนของตัวหัวน็อตนะคะ เดิมๆนะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะ ไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะนี่ สภาพเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้ามือเปิดนะคะ เป็นแบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะ แล้วมาดูรายละเอียดตัวรถด้านในกันนะคะ เริ่มกันที่แผงประตูเลย กระจกมองข้างนะคะ พับปรับไฟฟ้านะ กระจกปรับลงออโต้บานคนขับ ในส่วนของตัวหัวน็อตนะคะ เดิมๆไม่มีถอดไม่มีแกะมานะคะ ในส่วนของตัวกุญแจนะคะคันนี้ก็จะได้เป็นแบบ keyless เรียบร้อยนะคะมาพร้อมกับปุ่ม Push Start นะคะ แล้วเรามาดูรายละเอียดตัวรถด้านในกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะ ขออนุญาตสตาร์ทรถนะคะ ลูกค้า มาเริ่มกันที่ตัวพวงมาลัยกันก่อนเลยนะคะ พวงมาลัยก็จะได้เป็นแบบ multifunction นะ พวงมาลัยไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ สามารถควบคุมเครื่องเสียงนะคะ บนตัวพวงมาลัยได้เลย มี cruise control มีเกียร์ paddle shift ให้นะคะ เลขไมล์คันนี้จะอยู่ที่ 129,000 กิโล เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริง รถสวยเข้าศูนย์ตรงทุกระยะนะคะ หน้าจอสัมผัสแบบทัชสกรีน สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็ฟัง FM AM ได้นะคะ แล้วก็ ยังเป็นจอแสดงผลของกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ นี่พอเรากดเกียร์ R นะ กล้องถอยติดใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของตัวแอร์นะคะคันนี้จะเป็นแบบออโต้นะคะ ปรับความเย็นได้ตามอัตโนมัติเลย แล้วก็มีรูชาร์จแบตมาให้แบบนี้นะคะ ในส่วนของตัวเกียร์คันนี้ก็จะเป็นแบบ เกียร์ออโต้นะคะ นี่มีที่วางแก้วน้ำให้ตรงนี้ 2 ช่องเลยนะคะ ด้านบนนะคะไม่มีรอยอะไรเลยนะคะ ลูกค้าดูไฟนะคะ ติดตามใช้งานได้ปกตินะ นี่สภาพสวยๆเดิมๆโรงงานแบบนี้เลย เดี๋ยวเรานะคะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลย มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อเลยนะคะคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์นะคะ 1,000 ซีซีนะคะ ลูกค้าสภาพห้องเครื่องนะคะ สะอาดแบบนี้เลย ไม่มีการรั่วไหลหยดซึมของคราบน้ำมันเครื่องแน่นอน มาดูของห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ 1,000 ซีซีนะคะ สภาพห้องเครื่องคือสะอาดมากๆนะ ไม่มีการรั่วไหลหยดซึมของคราบน้ำมันเครื่องเลย หัวน็อตเดิมๆนะคะ ทุกตัวไม่มีถอดไม่มีแกะมา ก่อนส่งมอบนะคะ เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่หมดเลย สติกเกอร์มอกนะคะ ยังอยู่ครบหมดทุกจุดเลยนะคะ รอยเหรียญบาทนะคะ เรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพห้องเครื่องโดยรวมถือว่าโอเคมากๆเลยนะ เป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆสำหรับคันนี้นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยได้เป็น Honda City นะคะ 1.0 RS Turbo ได้รถปี 2020 นะคะ กับราคา 479,000 บาท ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับเราได้นะคะ เรามีพี่ๆไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลย หากใครสนใจนะคะ หรือว่าอยากได้รายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0834428762 เบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ